โดมและแกงส้ม เยี่ยมมาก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 เมื่อกี้คือโชว์พิเศษของโดมและแกงส้มนะฮะเมื่อกี้ที่บอ
ครับผม
ใช่
กว่ามีเซอร์ไพรส์กันนั่นก็คือการ scratch แผ่นครั้งแรกของแกงส้มนะจ๊ะ เป็นไง
เป็นไง
ใฝ่ฝันมานานแล้ว
ใช่ครับก็คืออยากเล่นมานานแล้วเหมือนกันแล้วก็คือวันนี้ก็มีพี่เขามาสอนแบบ basic นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยากสนุกด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
มีฉันว่ามีเสียตังค์อ่ะได้ซื้อแน่นอนเลย
ชัวร์ครับ
นะมีสิทธิ์แน่ๆอ่ะมาถามพี่โดมบ้างดีกว่านะครับ
ชัวร์ครับ
ครับผม
เพลงนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ยินพี่โดมแรปเป็นไงบ้างแรป
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็เหมือนกับว่าดีใจที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆดูเหมือนกันมันก็เป็นสิ่งที่แบบยังไม่เคยทำมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วมีติวเตอร์ไหมติวเตอร์
มีครับมีแรกๆมันจะยากหน่อยแต่ว่าพอได้แกงส้มเป็นติวเตอร์ครับ
โอ้
โอ้ยพี่โดมเขาเป็นคนที่ sense ดีอยู่แล้วครับคือ
ฮะ
ผมแต่งแรปแล้วอัดเป็น demo ไปให้เขาร้อง
ครับ
แล้วพอมาเจอกันวันอัดเนี่ยคือเขาก็ร้องได้แบบจะเป๊ะอยู่แล้วเรามาปรับอีกนิดเดียวเขาได้เลยเขาเป็นคน้ที่ sense ทางดนตรี
โอ นึกว่าสนูปด็อกมาเองเลย
สุด
ไม่ใช่แค่แรปนะครับ
ทำไมครับ
ตอนนี้ไปถึง beatbox แล้วนะ
beatbox ได้แล้วอะ
จริงเหรอ เอาไหนลองจัด beatbox มีข่าวดีอย่างหนึ่งครับ
ต้องโชว์แล้ว
ครับอะไรครับ
พี่โดมของเราตอนนี้ความฝันใกล้จะเป็นจริงแล้วเพราะเขากำลังจะเป็นเจ้าของอัลบั้มแรกในชีวิตของเขาเอง รู้สึกอย่างไรบ้าง
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่ามันก็เหมือนกับอัลบั้มนี้เราก็ตั้งใจ
นี่ ครับผม
กับมันมากๆแล้วอยากจะรู้ว่าออกมาแล้วคนจะชอบหรือเปล่า
อ๋อ
คือเต็มที่มันจริงๆ
เอาล่ะนอกจากพี่โดมเนี่ยนะฮะจะมีผลงานใหม่ล่าสุดแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งท่านคุณแกงส้มอุ้ยตอนนี้เรียกเขาแกงส้มไม่ได้ละ
ทำไมครับทำไมครับ
เพราะเขาขึ้นแท่นพระเอกแล้วนะคะ คำถามคืออันนี้คืออะไรทำไมพระเอกต้องคือนี้คือ
มันคือความมั่นใจ
ตกใจนึกว่าบทที่เล่นเป็นนักมวย
นึกว่าจะต่อยใคร
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
บ่วงรักครับผมบ่วงรักใช่ครับ
รับบทเป็นใครเล่นคู่กับใครครับ
รับบทเป็นชนะศึกครับเป็นพระเอกของเรื่องเล่นคู่กับน้องปันปันลูกพี่แหวนครับผม
ตอนนี้ถ่ายทำมาถึงไหนแล้วฮะ
ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายได้2 อาทิตย์แล้วครับ
เรื่องราวเป็นยังไงครับบ่วงรักเนี่ย
เรื่องราวก็เหมือนว่าเป็นความรักของคนสองวัยครับเป็นวัยคุณพ่อคุณแม่รักกันแล้วเขาแยกทางกันแล้วเหมือนกับว่าไปแต่งงานกันใหม่แล้วก็เป็นลูกของสองครอบครัวแล้วลูกก็มารักกันอีกอะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นบ่วงรักอยู่
ครับ อ๋อ ฮะ
เอาล่ะยังไงก็ติดตามผลงานของทั้งคู่ได้ทั้งอัลบั้มของโดมเร็วๆนี้นะฮะและผลงานละครเรื่องแรกของแกงส้มในฐานะพระเอกเร็วๆนี้เช่นเดียวกันกับบ่วงรักนะครับผม
ครับผม ครับผม บ่วงครับปลายปีนี้ครับผมครับผม
ครับผม
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากที่เอาโชว์ดีๆมาฝากเราแกงส้มธนรัชชัยอานะโดมจตุวัฒน์เชี่ยวรา
ครับ
เอาละครับตอนนี้พักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาอยู่ต่อกับพวกเราในรายการ
Show Me Hey.